สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Hobby In Life นะครับผม หลังจากที่เราออกไปเที่ยวข้างนอกกันมาหลายคลิปแล้วนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ห้องนะครับ เราห่างหายจากการที่เปิดกล่องโมเดลนะครับ มาสักพักหนึ่งแล้ว ห่างหายมา ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ ของมันไม่มีเข้ามา ที่ผมสั่งสั่งไปทุกอันน่ะ มันยังไม่มีอันไหนเข้ามาเลย ก็เลยแบบว่า ไม่มีโมเดลมาถ่ายให้กับคุณผู้ชมดูนะครับ หลาย อ่า หลายคลิปแล้วก็เลยออกไปข้างนอกซะเลย ไปเที่ยวเอาละกัน เป็นโมเดลนะครับ อะไรเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับผม ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยมันไม่ใช่โมเดลมือหนึ่งนะ มันเป็นโมเดลมือสอง แต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าผมหามานานแล้ว แต่หาไม่เจอสักที BWFC คือ Banpresto World Colosseum Figure นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นตัวไหน คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นกันนะครับ ผมหามานานมากอะ มือหนึ่งก็ไม่ค่อยมี ราคาก็จะค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่จะต้องมาจากต่างประเทศอะผมดูใน eBay ใน เอ่อ Alipay อะไรพวกเนี้ย แต่ราคาสูงมากเลย อันนี้ผมไปเจอมาเป็นมือสองแต่ว่า ไม่มีกล่องสภาพดีครับ ก็เป็นร้านที่เชื่อถือได้ครับผม เนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมแกะก่อน แกะอาจจะไม่ได้ทุนถนอมนะครับผม ดึงออกมาเลย เนี่ย จะเป็นทั้งร่างนี้นะครับ นี่ คุณผู้ชมไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่เป็นร่างนี้เลย ทั้ง เดี๋ยวผมแกะฐานก่อน ในตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยก็จะมีเป็น ดาบหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ทั้งถืออยู่นะ นี่คุณผู้ชมน่าจะมองเห็นอยู่นะ เป็นดาบที่ถืออยู่ แล้วก็ตัว figure จะเป็นท่านั่งนะครับ นั่งห้อยขานะครับผม อ่า นั่ง เป็นท่านั่งนะครับผม แล้วก็อยู่บนก้อนหินนะ อืม เป็นท่านั่งอยู่บนก้อนหิน มีฐานสีดำมาให้ เป็นฐานพลาสติกนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็คนที่เป็นคนออกแบบนะครับ ก็คือชื่ออีริก โซซ่านะครับผม อ่า เขาจะเป็นศิลปินผู้ออกแบบนะครับ ทั้งเขียนแบบแล้วก็ ปั้นตัว prototype มาให้กับทาง Banpresto นะครับผมเพื่อให้เขาได้แบบว่าผลิตออกมาเป็นโมเดลให้กับคุณผู้ชมได้สะสมกันนะครับผมของ อ่าบทสัมภาษณ์ของคุณอีริกโซซ่านะครับผมแต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมสนใจก็สามารถเข้าไปดู ขั้นตอนการผลิตว่าเขามีแนวคิดอะไรบ้างนะครับ หรือหรือว่าต้องการที่จะ ได้ท่า action แบบไหน แล้วก็การออกแบบมีอะไรบ้าง แล้วก็ เขาเริ่มทำโดยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เขาอาจจะมีบอกไว้ในคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับผมก็เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ด้วย อันนี้ก็หนึ่งตัวนะครับที่มาในวันนี้ เป็นมือสองนะครับ ไม่มีกล่องแต่ว่ามันหายากจริงๆอ่ะผมอยากได้ผมก็เลยต้องแบบว่า เออ พอมันหายาก ผมอยากได้ผมก็เลยต้อง ตัดสินใจ เอามาก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีนึงว่าจะมีเป็นแบบมือหนึ่งหรือว่ามือสองที่มีกล่องไหม แล้วก็ถ้าเผื่อราคาราคา ถ้าเผื่อราคามันไม่ค่อยสูงอะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะเก็บมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทำสีแทนเลย อืม ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ เห็นอีกตัวหนึ่งทั้งเหมือนกัน ผมชอบผมก็เลยจัดมา เท่ากับคลิปนี้คุณผู้ชมก็เห็นโมเดลสองตัวนะครับผม อันนี้จะเป็นงานกล่องเหมือนกันของบันเพสโซแต่ว่าจะเป็นในลายของ Solid Edge นะครับผม อ่า ตัว Solid Edge จะเป็นเหมือนกับท่า action ที่เป็นท่ายืนซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นท่ายืนท่า pose ยืนหรือว่าเดินประมาณนั้นนะครับผม ออกมาหลายตัวแล้วเหมือนกัน แล้วก็จะมีทั้งโกคูเบจิต้านะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่รูปให้ดูนะครับว่าอ่ามีตัวไหนคร่าวๆให้คุณผู้ชมดูก่อน แล้วก็ถ้าเกิดสนใจก็ค่อยไปหาอ่าซื้อกันได้นะครับผมเพื่อเอามาสะสมเลย ในตู้ผมเริ่มโล่งแล้ว ผมขายไปเยอะเหมือนกัน เออบางทีก็แบบว่าขายขายไปก่อน ถ้าเผื่อสมมุติว่าเห็นตัวใหม่กำลังจะมาอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะไปเอาตัวใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เข้าเข้าออกออกครับ นักสะสม อืมผัดกันของสะสมอย่างนี้เราต้องผัดกันเชยชมครับผม แอบ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น Solid Edge นะ แต่ว่าผมก็ไม่มีกล่องเหมือนกัน มันเป็นมือสอง ก็จะมีประมาณนี้ นี่คือ ตัวส่วนล่างนะครับ จะเป็น ขากับกางเกง นี่ ส่วนนี้เลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นนี่ อ่าจะเป็นทางเห็นไหม เป็นร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ ก็คือตัวเดียวกับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าเป็นร่างซูเปอร์ไซย่า เป็นตอนที่เขากำลังจะเข้าไปสู้นะครับ เขาก็จะกำลังถอดเสื้อนอกออกนะครับ ให้เหลือแต่เสื้อกล้ามสีดำนะ นี่ แล้วก็ใส่เลยฟึบ งานของ Solid Edge นะครับ มันไม่ได้แบบมีชิ้นส่วนแยกอะไรเยอะแยะนะครับ ก็คือเขาจะมาเป็นแบบว่า ตัวครึ่งหนึ่ง ส่วนล่างครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามาประกอบกันนะครับ แล้วก็มีฐานมาให้ อ่า แต่ว่าตัวช่วงหลังๆรู้สึกว่าจะคมขึ้นนะครับผม เนี่ย รายละเอียดของหน้าตาคมขึ้นมาก ไม่เหมือนกับตัวแรกๆนะครับ ตัวแรกๆที่ออกมานะครับ พวกโกคูกับเบจิต้าตัวแรกที่เป็นท่าเดินอ่ะ ผมว่าหน้ามันแปลกๆไงก็ไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอผมไปเห็นใน อ่าคนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ มันเหมือนกับมันยืนแล้วมันไม่ตรงครับมันยืนแล้วมันเอนมันจะล้ม ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเอาดีป่ะวะแล้วพอมาเห็นงานช่วงหลังมันอะตัวหลังที่ออกมานะก็จะมีตัวที่น่าสนใจมีเบจิต้าที่เป็นร่างมารนะครับผมก็จะมี อ่าที่มันเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วมีตัว เอ็ม ลงหน้าผากครับผมอันนั้นเลยอันนั้นจะแบบว่า ท่า pose โคตรเท่เลยตอนที่มันเดินออกมาแบบว่า ฮึกเหิมอ่ะเพิ่งได้พลังเพิ่มมาจากจากตัวบาบิดี้ เออแล้วก็พออีกร่างหนึ่งก็คือโซนเอจะชอบทำเป็นร่างที่เป็นร่างปกตินะครับกับร่างที่เป็น ซูเปอร์ไซย่าแยกกันแต่ว่าท่า pose ก็จะต่างกันเล็กน้อยอย่างถ้าเผื่อเป็นเบจิต้าที่ผมเห็นมาเนี่ยผมแนะนำเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวต้องจัดมาละ ตัวนั้นก็จะแบบว่ายืนแล้วก็ถ้าเป็นตอนผมดำใช่ไหมร่างปกติมันจะยืนแล้วก็เท้าสเอลครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็ขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นตัวไหนคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพไปพร้อมกันนะครับผมอ่า ตัวนี้ก็ทั้งเรียบร้อยนะครับมีสองตัวที่ผมได้มา ฐานก็จะเป็นฐานพลาสติกนะครับผมไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวใส่ก่อน อันไหนวะเนี่ยงงเลย เล็กใหญ่เล็กใหญ่มันจะมีตัว อ่าตรงฐานนะครับตรงฐานพลาสติกก็จะมีแท่งขึ้นมาเล็กๆนะครับก็จะมีอันนึงผอมอันนึงอ้วนนะครับก็ดูใต้ฐานดีๆแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผม จะได้ไม่ ไม่หลวมนะครับอันนี้ก็คือแน่นแล้วอ่ะ พอแน่นเสร็จก็เท่ากับวันนี้เราได้มาสองตัวเลย โอ้ ทั้งผมก็มาวางคู่กันแต่ผมก็เอาเข้าตู้ สองตัวนี้ผมชอบ คือบันเพสโตเวอร์คอลเลปเซียมฟิกเกอร์นะครับส่วนอันนี้จะเป็นงาน Solid Edge นะครับเป็นงานกล่อง อ่า ถ้าเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจหรือว่าไปเจอมือหนึ่งมานะครับสนใจก็ซื้อเก็บไว้ได้เพราะว่าสองตัวนี้ผมว่า action กับ pose มันโอเคเลย มันเป็นอะไรที่น่าสะสมอ่ะแล้วมันก็สวยด้วยเวลาวางคู่กันแล้วก็ตัวขนาดมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเวลามันวางในตู้อย่างเงี้ย น่ะเห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ย เพราะอันนี้มันเป็นท่านั่งมันเลยดูเตี้ยกว่าแต่ว่าอันนี้ท่ายืนแต่เวลามาวางจัดเรียงด้วยกันนะมันสวย มันลงตัวพอดี นั่นแหละ ก็ถ้าเผื่อไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมว่าคลิปต่อไปนะครับจะมีโมเดลตัวไหนหรือว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ